สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า สาม เจ็ด แปด หก ต่อไปนี้เสนอรายการ เมื่ออัลลอฮ์เรียกผู้ศรัทธา โดยอาจารย์อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على نبينا محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาความจำเริญจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้องที่กำลังให้เกียรติติดตามรับชมและรับฟังรายการ วิทยุเสียงอิสลามหรือเสียงสันติที่รักและเคารพทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์กลับมาพบกันเป็นประจำนะครับกับบทเรียนตัฟซีร วันนี้นะครับเรียนตัฟซีรกับอาจารย์อับดุลลอฮ์ก่อนที่เราจะขึ้นอายะห์ ใหม่นะครับซึ่งเราจะต้องข้ามไปอีกหลายสิบอายะห์เลย วันนี้นะครับ มีอายะห์อีกอายะห์หนึ่งถึงแม้จะไม่ได้ขึ้นต้นด้วย ยาอายุฮัลลซีนะอามานูก็ตามแต่เป็นอายะห์ที่นะครับอยากจะเอามาพูดคุยกับพี่น้องเพราะเห็นว่า เป็นเนื้อหาที่จะสอดคล้องนะครับกับเนื้อหาที่อยู่ในอายะห์ก่อนหน้านี้ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรง พูดถึงกรณีของบุคคลซึ่งที่ไม่ยอมจ่ายซะกาตหรือจ่ายทรัพย์สิน ใช้ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยพระองค์ทรงคาดโทษกับบุคคลซึ่งที่นะครับสะสมทรัพย์สินเอาไว้เงินทองสิ่งมีค่าทั้งหลายแหล่ สะสมเอาไว้แล้วไม่ยอมบริจาคนะครับลายุฟิกูนะฮาฟีซาบีลิลละห์ไม่ได้จ่ายไม่ได้บริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์ทรงบอกว่าบุคคลเหล่านี้คือบุคคลซึ่งที่จะต้องถูกลงโทษ นะครับด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าผากของพวกเขาหลังของพวกเขาสีข้างของพวกเขา ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะถูกนาบถูกฉาบไปด้วยกับไฟนรกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้นก็เลยตั้งใจไว้ว่าเดี๋ยวเราก่อนที่เราจะผ่านจากอายะห์นี้ไปเนี่ยนะครับเอาอายะห์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการจ่ายซะกาตเรื่องของการทำซอดาเกาะห์มาพูดนะครับเว้นระยะสักนิดหนึ่งแล้วเราก็จะไปขึ้นอายะห์ในลำดับถัดๆไปแทนนะครับ พี่น้องครับวันนี้อายะห์ที่ตั้งใจจะคุยกับพี่น้องก็คืออายะห์ที่เป็นเรื่องของอะห์กามโดยตรงเลยเป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลซึ่งที่มีสิทธิ์จะรับซะกาต นะครับก็คือเครื่องมาซอริฟุซะกาตบุคคลซึ่งที่มีสิทธิ์จะรับซะกาตทั้งแปดจำพวกนั่นเอง และแปดจำพวกนี้ถูกระบุไว้ในอายะห์กุรอานนะครับอายะห์ลำดับที่หกสิบของซูเราะห์อัตเตาบะห์ นะครับพี่น้องที่ยังไม่มีอัลกุรอานนะครับพี่น้องเตรียมอัลกุรอานเดี๋ยวเราจะอ่านพร้อมกันพี่น้องที่มีอัลกุรอานอยู่แล้วนะครับเปิดอัลกุรอานในซูเราะห์อัตเตาบะห์อายะห์ที่หกสิบและพี่น้องท่านใดที่มีอัลกุรอานฉบับที่ให้ความหมายภาษาไทยด้วยแล้วแนะนำเลยนะครับอยากให้พี่น้องใช้กุรอาน เล่มเนี่ยครับเล่มที่มีความหมายเป็นภาษาไทยที่แปลโดยสมาคมนักเรียนเก่าไม่ว่าจะเป็นเล่มสีแดงนะครับหรือ สีแล้วแต่นะครับอยากให้พี่น้อง ใช้กุรอาน นะครับนอกจากอ่านดูความหมายไปด้วยอันนี้คือสิ่งที่เลอค่าที่สุดเลยสำหรับผู้ศรัทธานะครับการอ่านอัลกุรอานอย่างเดียวหนึ่งอักษรสิบความดีอันนี้นะครับเป็นเบื้องต้นนะครับเป็นเรื่องเป็นเรื่องง่ายๆเลยแต่ถ้าจะให้ดีกว่าก็คือนะครับนอกจากอ่านแล้ว ยัง ศึกษาเรียนทำความเข้าใจอิสติมบาตสิ่งที่เป็นอะห์กามข้อห้ามข้อใช้ต่างๆเพื่อที่เราจะได้นะครับทำให้สิ่งต่างๆที่เป็นเพียงแค่ตัวหนังสือตัวอักษรเนี่ยกลายมาเป็นสิ่งที่ เหมือนกับเป็นชีวิตจริงของพวกเรานั่นเองนะครับพี่น้องเปิดอัลกุรอานเลยนะครับ ซูเราะห์อัตเตาบะฮ์อายะห์ที่หกสิบแล้วก็ที่เราถือปฏิบัติกันมาโดยตลอดก็คือก่อนที่เราจะให้ความหมายนะครับเราจะอ่านอัลกุรอานอายะห์ที่เป็นบทเรียนของเราสามครั้งนะครับโดยประมาณ แล้วเราอ่านนี้ก็คือเพื่อเป็นการทบทวนข้อหุกกลมตัจวีดอะห์กามตัจวีดต่างๆนะครับเรื่องของมะคอริชเรื่องของซีฟะห์ นะครับมะคอริชฮุรุฟอ่านพยายามอ่านให้ถูกซีฟะห์ของแต่ละอักษรนะครับอ่านให้ถูกแล้วก็เรื่องของหุกกลมห้านะครับหุกกลมของนูนตายหุกกลมของตันวีนเวลาเจอกับฮุรุฟอักษรภาษาอาหรับนะครับฮุรุฟอิยายะมีหุกกลมเป็นอะไรบ้างแล้วก็ในกรณีของมัดต่างๆที่เป็นมัดวาญิบที่เขาบังคับให้เราอ่านสั้นอ่านยาวอะไรทำนองนี้นี่แหละครับพี่น้องเจออัลกุรอานยังนะครับถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเราจะได้เริ่มเลยนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับ วัลลอฮุตะอาลาอาลัม ถ้าเจอแล้วเดี๋ยวเราเริ่มเลยนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรจีม อินนามัสศอดะกาตุลิลฟุกรออิวัลมะซากีน วัลมะซากีนวัลอามิลีนอะลัยฮา วัลอามิลีนอะลัยฮาวัลมุอัลละฟะติกุลูบุฮุมวะฟิรริกาบ วะฟิรริกาบวัลฆาริมีนวะฟีซะบีลิลลาห์ วะฟีซะบีลิลลาฮิวะบนิสซะบีล ฟะรีฎะตัมมินัลลอฮ์ วัลลอฮุอะลีมุนฮะกีม อีกครั้งหนึ่งนะครับ อินนามัสศอดะกาตุลิลฟุกรอ วัลมาซากี วัลมาซากีนวัลอามิลีนอะลัยฮาวัลมุอัลลฟะกุลูบุฮุม วัลมุอัลลฟะติกุลูบุฮุมวะฟิรริกาบ วัลฆอริมีนวะฟีซะบีลิลลาฮิวะบนิสซะบีล ฟะรีฎะตัม มินัลลอฮ์ อัลลอฮุอะลีมุนฮะกีม เที่ยวสุดท้ายนะครับ อินนามัสศอดะกาตุลิลฟุกะรอ อิวัลมาซากีน วัลมาซากีนวัลอามิลีนอะลัยฮาวัลมุอัลลฟะติกุลูบุฮุม วัลมุอัลลฟะติกุลูบุฮุมวะฟิรริกาบ วัลฆอริมีนวะฟีซะบีลิลลาฮิวะบนิสซะบีล ฟะรีฎะตัม มินัลลอฮ์ วัลลอฮุอะลีมุนฮะกีม อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับสามครั้ง นะครับจากซูเราะห์อัตเตาบะฮ์อายะห์ที่หกสิบ ความหมายของอายะห์กุรอานอายะห์นี้โดยสรุปจะเกี่ยวข้องกับกลุ่มบุคคลซึ่งที่มีสิทธิ์รับซะกาต ที่ผมตั้งใจเอาอายะห์กุรอานอายะห์นี้มาคุยกับพี่น้องก็คือเพื่อให้เป็นบทเรียน เราจะได้เรียนรู้เราจะได้ทำความเข้าใจนะครับว่าบุคคลซึ่งที่มีสิทธิ์รับซะกาตจริงๆตามที่ถูกระบุในอายะห์กุรอานอายะห์นี้มีใครบ้างนะครับแล้วก็ในแต่ละประเภทแต่ละชนิดแต่ละบุคคลเนี่ยนะครับมีเงื่อนไขอย่างไรเพราะอันนี้เรื่องของข้อหุกกลมบัญญัติศาสนา นะครับถ้าเราจ่ายซะกาตกับบุคคลซึ่งที่ไม่รับซะกาต จะใช้ไม่ได้ ซะกาต อาจจะมีเงื่อนไขอายะห์กุรอานนี้เป็นอายะห์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงประทานมา เพื่อแจกแจงถึงกลุ่มบุคคลซึ่งที่มีสิทธิ์รับซะกาต นะครับว่ามีใครบ้าง แล้วอินชาอัลลอฮ์นะครับผมจะอธิบายเพิ่มโตเพิ่มเติมจากที่บรรดานักวิชาการในศาสตร์ตัฟซีรหรือบรรดามุฟัสซิรูนได้อธิบายขยายความเอาไว้ โดยส่วนหนึ่งก็คือนะครับเป็นเนื้อหาที่ได้มาจาก หะดีษของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและคำอธิบายของบรรดาซอฮาบะห์ นะครับว่าบุคคลที่มีสิทธิ์รับซะกาตที่ถูกระบุไว้ในอายะห์กุรอานอายะห์นี้นอกจากเรารู้แล้วว่ามีใครบ้าง ประเภทที่มีสิทธิ์รับซะกาตนั้นต้องมีบัตรอย่างไรก็จะเป็นข้อมูลในเชิงวิชาการนะครับแล้วก็เนื้อหาก็จะเป็นในเชิงของฟิกครับอุตาลา เดี๋ยวเรามาดูความหมายนะครับหรือใจความเข้าของอายะกุรอานอายะที่สี่สิบในซูเราะห์อัตเตาบะฮ์ตรงนี้ก่อนนะครับ อายะกุรอานจริงๆและอายะนี้ไม่ได้ยาวหรอกครับแต่ว่าที่ถูกระบุไว้ว่าทั้งแปดประเภทเนี่ยแต่ละประเภทเนี่ยมีคำอธิบายในเชิงลึกเนี่ยเยอะพอสมควรทีเดียวผมก็เกรงว่านะอาจจะกวนเวลาใช้เวลาพี่น้องในอายะนี้พอสมควรทีเดียวนะครับ เอาความหมายกุรอานอายะนี้โดยคร่าวๆสังเกตก่อนนะครับ อัลลอฮ์ทรงมีรับสั่งนะครับโดยมีใจความเป็นภาษาไทยนะครับสรุปได้ดังนี้ อินนามัสซอดะกอตุลิลฟุกรออิวัลมาซากีน อัสซอดะกอตซอดะกอก็คือคือการบริจาคทานนี่แหละครับการบริจาคทานแต่ที่นี้ให้หมาย ที่เป็นบังคับ ผมเคยอธิบายกับพี่น้องมาก่อนแล้วนะครับว่าการบริจาคในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราเรียกบริจาคทานเนี่ยนะครับมีสองประเภทที่สองลักษณะ แรกเราเรียกว่าทานประเภทเพศก็ ทานทานภาคบังคับ ภาคบังคับที่เราดูซึ่งได้แก่การจ่ายซะกาตเป็นต้น อีกหนึ่งเราเรียกทานประเภทอาสา คือโดยความสมัครใจทำนะครับเป็นกิจอาสา ก็ได้แก่การทำซอดาเกาะห์การทำบุญทานต่างๆนี่แหละครับ ตอนนี้คำว่าซอดาเกาะห์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเป็นทานประเภทอาสานะแต่เป็นทานประเภทครับ งั้นเวลาเราแปลคืออินนามัสซอดะกอตุลิลฟุกรออิวัลมาซากีน ซอดาเกาะห์ในที่นี้ซึ่งเป็นซอดาเกาะห์ภาคบังคับหรือหมายถึงซะกาตนะครับ ลิลฟุกรอให้เป็นสิทธิ์หมายถึงยกให้เป็นสิทธิ์ของใครครับอัลฟุกรอคนที่ขัดสนมาก วัลมาวัลมาซากีนและบุคคลที่ขัดสนเพียงเล็กน้อยนะขัดสน นะ ก็ขัดสนพอประมาณหรือเพียงเล็กน้อย วัลอามิลีนะอะลัยฮาและคณะบุคคลหรือกลุ่มของเจ้าหน้าที่นะครับที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของอากาศ ที่หมายถึงซอดาเกาะห์ นะครับดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ ซะกาตนั่นเอง นะครับเดี๋ยวจะเราจะรู้ในลำดับต่อไปนะครับว่าคนที่ดูแลซะกาตเนี่ยมีกี่หน้าที่มีกี่ความรับผิดชอบและมีใครบ้าง นะครับประเภทที่สี่วัลมุอัลลฟะติกุลูบุ กลุ่มบุคคลซึ่งที่นะครับมีใจที่ใฝ่ กุลูบในหัวใจก็คือมีหัวใจมีจิตใจที่ใฝ่ในศาสนาอิสลาม หรือเราเองเราความมีความปรารถนาต้องการเขามาเข้ารับนับถือศาสนาอิสลามหรือไม่ปรปักกับศาสนาอิสลาม ต้น เนี่ยเฮาซะกาตจัดสรรให้เขาได้ วะริมีนและบุคคลซึ่งที่มีหนี้สินล้นพ้นตัวอันขึ้นครับหนี้สินเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการรายจ่ายที่อนุญาตเป็นที่หมู่บ้านนะครับให้กระทำได้ นะครับ ไปทำมาหากินแล้วก็ปรากฏว่าขาดทุนอะไรเป็นต้นแบบนี้นะครับมีหนี้มีสิน อ่ะเราก็เอาซะกาตไปจ่ายในส่วนนี้ได้ วะซะบีลิลละห์ในหนทางของซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะบนิบีนรายการสุดท้ายนะครับก็คือบุคคลซึ่งที่อยู่ในเส้นทางการเดินทาง คนที่นะครับมีปัญหาในเรื่องของการเดินเช่นค่าค่าใช้จ่ายตลอดการเดินทางเนี่ยนะครับขาดแคลนไม่สามารถที่จะเดินต่อไปได้เพราะขาดทุนทรัพย์เป็นต้น ก็เอาซะกาตในส่วนนี้นะครับไปช่วยเหลือมอบให้กับเขาได้ อัลลอฮ์บอกว่าในอายะกุรอานอายะนี้นะครับบอกว่า ฟารีดอตัมมินัลลอฮ์ เรามาทั้งหมดนี้ให้ถือเป็นหน้าที่ภาระความรับผิดชอบภาคบังคับเลย มินัลลอฮ์ที่มาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยตรง วัลลอฮุอาลีมุนฮะกีมและอัลลอฮ์นั้นนะครับทรงรอบรู้ทรงปรีชาญาณยิ่งอ่ะแปลทวนสั้นๆอีกสักครั้งหนึ่ง นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกว่าอินนามัสซอดะกอตุลิลฟุกรออิวัลมาซากีนวัลมาซากีนิวัลอามิลีนะอะลัยฮา อันซอดะกอที่เป็นภาคบังคับหมายถึงซะกาตนั่นเอง นะครับมอบให้เป็นสิทธิ์หมายถึงสิทธิ์ที่พึงได้รับนะครับที่จะต้องจัดสรรให้เนี่ยหนึ่งฟูกรอคนที่ขัดสนมาก วัลมาซากีและคนที่พอจะขัดสนอยู่บ้าง วัลอามิลีนะอะลัยฮาและกลุ่มบุคคลซึ่งที่ทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องของซะกาต วัลมุอัลลาฟะติกุลูฮุมและกลุ่มซึ่งที่มีใจที่ใฝ่ในศาสนาอิสลามวะฟิรริกอบแล้วก็กลุ่มบุคคลซึ่งที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของ การซื้อทาสการปล่อยทาสให้เป็นอิสระ วัลกอริมีนและกลุ่มบุคคลซึ่งที่มีหนี้สินล้นพ้นตัววะฟีซะบีลิลลาห์และกลุ่มบุคคลซึ่งที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบนิสซะบีลและกลุ่มบุคคลซึ่งที่เดินทางไกล ฟะรีดอตัมมินัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์บอกว่าเป็นสิทธิ์ของบุคคลเหล่านี้เท่านั้นนะครับงั้นเวลาเราแปลต้องแปลระบุด้วยนะครับว่าจำกัดเพียงแค่นี้เท่านี้เท่านั้นนะครับฟะรีดอตัมมินัลลอฮ์ ที่พี่พระราชทานลงมาตัวนี้ประกาศตัวนี้ก็คือเพื่อให้มีผลบังคับใช้นะครับเป็นฟัรดูภาคบังคับเลยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงนะครับให้ ผู้ที่มีอันจะกินทั้งหลายมีมีอันจะกินมีฐานะการกินที่เหลือเฟือมีเงินเก็บนะครับ ให้รับผิดชอบในส่วนที่เป็นภาระความรับผิดชอบตรงนี้จึงระบุเลยนะครับว่าเป็นฟารีดอตันเป็นฟัรดูภาคบังคับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัลลอฮุอาลีมุนฮะกีมและอัลลอฮ์นั้นทรงรอบรู้ทรงปรีชาญาณยิ่ง พี่น้องครับถ้าเราจะสังเกตนะคำว่าซอดะกอฮ์ที่ถูกระบุในอายะกุรอานอายานี้ถ้าในถ้าถ้าเราฟัง ดีๆในเบื้องต้นมันก็น่าจะหมายถึงซอดากอฮ์ที่เป็นทานปกติทั่วๆไปเป็นทานอาสา นะครับแต่ พออายะห์นี้นะครับถูกระบุขึ้นต้นโดยคำแรกเลยก็คืออินนามานะครับอินนามาเนี่ยถ้าในภาษาของของนักนักวิชาการนะครับหรือในศาสตร์บาลากอในศาสตร์ฟิกแล้วก็ในศาสตร์ตัฟซีรเนี่ยนะครับถ้าเป็นในเรื่องของภาษาเนี่ยเรียกมาบาดิลูกวียะห์ นะครับเขาจะเรียก เรียกอินนามาตัวนี้ว่าเป็นอาดาตุฮัสรินแปลว่าคำที่ใช้เพื่อระบุเป็นการเจาะจงจำกัด เฉพาะเท่าที่ถูกระบุเอาไว้ในในหลังข้อความตัวนี้ ก็แสดงว่าบุคคลอื่นซึ่งที่นอกเหนือไปจากนี่ไม่ได้อยู่ในไม่ได้เข้าข่ายตรงนี้ไม่ได้เข้าข่ายฉะนั้นคำว่าซอดากอฮ์ตัวนี้ที่เราแปลว่าเป็นทานบริจาคนะบริจาคทานแต่ ถูกอธิบายโดยอายะห์กุรอานอายะห์อื่นๆหรือจากการกระทำที่เป็นสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซอดากอฮ์ในที่นี้จึงหมายถึงอะไรครับจึงหมายถึงซะกาตนั่นเอง นะอินนามัสซอดะกอตอันทานที่เป็นประเภทภาคบังคับหรือซะกาตเนี่ยนะครับยกให้เป็นสิทธิ์ของฟุกรอสองมาซากีนสามนะครับอามิลีนะอะลัยฮาผู้ที่เป็นหน้าเจ้าหน้าที่ที่ดูแลรับผิดชอบตัดกองทุนต่างๆพิจารณาเรื่องเรื่องซะกาตอะไรเนี่ยนะอันนี้เป็นเป็นสิทธิ์ของเขา วัลกอริมีนวัลอามิลีนะอะลัยฮาวัลมุอัลลฟะติกุลูบุฮุมและกลุ่มบุคคลซึ่งที่มีใจใฝ่ศรัทธาในศาสนาอิสลามจะเข้าแล้วหรือยังไม่เข้าก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับวัลกอริมีนและคนที่มีหนี้สินล้นพ้นตัววัลวับนิสบีวะฟีซะบีลิละห์และอยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและกลุ่มสุดท้ายวับนิสซะบีนก็คือกลุ่มบุคคลซึ่งที่อยู่ในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะรีดะตัมมินัลลอฮ์ในเบื้องต้นนะครับหมายความว่าที่อัลลอฮ์ทรงระบุทรงจำกัดไว้เพียงแค่นี้ก็ให้รู้ไว้เลยว่าทั้งหมดนี้คือภารกิจภาคบังคับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงจัดสรรให้มาแล้วนะจัดสรรให้มาเรียบร้อยแล้วและนี่แหละคือความยุติธรรมของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่อัลลอฮ์ทรงแบ่งให้จัดสรรให้คนนี้ได้เท่านี้คนนั้นได้เท่านั้นตามสัดส่วนที่ถูกระบุเอาไว้ในอายะห์กุรอานอายะห์อื่นๆเกี่ยวกับเรื่องของมรดกเกี่ยวกับเรื่องของรายได้ต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดเนี่ยคือหน้าที่ของผู้ศรัทธาที่จะต้องน้อมนำน้อมรับไปสู่การปฏิบัติหนึ่งก็คือเชื่อให้ถูกต้องก่อนว่านี่คือหน้าที่ความรับผิดชอบของเราที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสตังค์ฉะนั้นเราก็จะต้องทำภารกิจตัวนี้ให้ดีที่สุดนะครับให้รู้ว่าเราได้ทำภาระตรงนี้เพื่อเป็นการสนองต่อคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงสั่งเอาไว้ในอายะห์ก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับอินชาอัลลอฮ์ในส่วนของประเภทที่เป็นผู้มีสิทธิ์รับซะกาตหนึ่ง สอง สามจนกระทั่งถึงเจ็ดเนี่ยครับเจ็ดข้อเนี่ยมีรายละเอียดอย่างไรกลับมาพบกันได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลลอฮ์ สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อ มุสลิมออนแอร์